โอเค สวัสดีครับ พบกับ MedSalmon นะครับ by พี่ซีนะครับ ก็ วันนี้เป็นเปลี่ยนมาเป็นเรื่อง ortho บ้างนะครับ วันนี้ก็เป็น day ที่ หกสิบสี่ แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราเหมือนเดิมนะครับ ก็ใครรีบๆนะ ฟังสรุปตอนท้ายได้เลยนะ ใครมีเวลานะ ลองทำดูก่อนนะ pause วิดีโอนะ แล้วค่อยฟังเฉลยไปพร้อมกันนะครับ นะสำหรับใครที่พร้อมแล้วนะครับ ไปฟังกันเลยนะครับ ผู้ป่วยหญิงนะ ประกอบอาชีพเป็นพนักงานทำความสะอาดนะครับ มาด้วยอาการปวดบริเวณข้อศอกซ้ายเป็นมาหนึ่งเดือน ข้อศอกเนี่ยสามารถขยับได้ตามปกติ แต่ว่า ไม่ได้มีอ่อนแรงไม่มีชาอะไรนะ แต่ว่าเมื่อแพทย์เนี่ยทำ wrist extension นะ against resistance นะครับ ก็ให้คนไข้ extend ข้อมือนะครับ แล้วก็ต้านกันไว้ แต่คนไข้จะมีการปวดมากเลย ถามว่า diagnosis อะไร นะ จริงๆ ข้อนี้ถ้าปวดบริเวณข้อศอกเนี่ยนะก็มีอยู่สองอย่างใช่ไหมครับ ที่ที่มักจะออกนะครับก็คือ เรื่องของ อ่า medial แล้วก็ lateral epicondylitis นะ หรือว่าพวก golfer elbow พวก tennis elbow นะครับ อันนี้ เป็น wrist extension นะ ดังนั้นก็นึกถึงเป็น tennis elbow นะ ก็ตอบข้อ สี่ lateral epicondylitis นะข้อ สี่ แต่เราเราไปดู นะจริงๆก็อันนี้มันจะง่ายๆนะมีแค่สองอย่างเท่านั้นเองนะครับ ของ tennis elbow เนี่ยนะครับ หรือเรียกชื่อว่า lateral epicondylitis นะ เกิดจากการที่ มีการ wrist extension นะครับ บ่อยๆนะ มีการใช้ wrist extension ที่ต้านแรงอยู่บ่อยๆนะอย่างเช่นในคนที่ตีเทนนิสนะ เวลาตีแบ็คแฮนด์อย่างเงี้ยมีการสะบัดข้อมือใช่ไหมครับ อันเนี้ยก็จะทำให้ เป็น repetitive บ่อยๆก็ทำให้เกิดเป็น lateral epicondylitis ได้นะ เพราะว่า กล้ามเนื้อนะครับ ตรง ตรง forearm เนี่ยนะครับ ในกลุ่ม extensor เนี่ยมันจะไปเกาะอยู่ตรง lateral epicondyle นะ ดังนั้นถ้าเกิดมี repetitive wrist extension เนี่ยที่ต้านแรงบ่อยๆเนี่ยก็จะทำให้ มี inflame ของบริเวณ tendon ที่ไป insert ตัว lateral epicondyle ได้นะ ก็เลยเรียกว่า lateral epicondylitis นะครับผม นะเวลาจะ test นะครับ ก็ test ตาม mechanism เลยที่คนไข้ ทำแล้วปวดนะครับ คือ Cozen test นะ ชื่อว่า Cozen test วิธีการทำให้คนไข้ pronate forearm ก่อนนะครับ pronate forearm ก่อนนะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้คนไข้ wrist extension นะ ต้านแรงของเรา คนไข้ก็จะปวดมากนะ บริเวณ lateral epicondyle นะครับ ต่อมา golfer elbow นะ อันเนี้ยมันเจ็บทางด้าน medial epicondyle นะครับ ก็จะตรงข้ามกันเป็น wrist flexion นะครับ นะ ก็จะเจอบ่อยในคนที่เล่นกอล์ฟนะครับ ก็เลยเรียกว่า golfer elbow นะ ก็สาเหตุก็ตรงกันข้ามนะ เพราะว่า flexor group ของตัว forearm เนี่ย นะ มันไปเกาะตรง medial epicondyle ก็เกิดการ inflame ได้เวลาที่มี มีการใช้บ่อยๆนะครับผม การรักษาเนี่ยเหมือนกันนะ ก็คือ step เหมือนกันเลยก็คือแบบถ้าในช่วงแรกก็คงต้องเป็นการลดการใช้งานนะนะให้ยาแก้ปวด หรือว่าใส่อุปกรณ์พยุงหรือ brace ต่างๆนะ เช่น อันนี้ยกตัวอย่างในภาพก็เป็นอ่า brace ที่มาคอยมาคอยรัดไว้เพื่อจะลดไม่ให้แรงเนี่ยมันมา load บริเวณกล้ามเนื้อมากเกินไปนะ มันจะได้ไม่เกิดการ inflame บริเวณ lateral และ medial epicondyle นะนะครับนะก็ประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติเป็นมากอาจจะใช้พิจารณาเป็น steroid injection ก็ได้นะ แต่มันก็ได้แค่ชั่วคราวนะ บางคนถ้าเกิด treat non อ่า non surgical ไปแล้วแบบ fail ไม่ไหวอาจจะต้องไปไปผ่าตัดนะครับผม แต่โดยส่วนใหญ่เราก็จะถามแค่ถึงแค่การวินิจฉัยเนาะ แล้วก็manage เป็นเบื้องต้นก็ส่วนใหญ่ก็เป็นการพักการใช้ยาแก้ปวดเท่านั้นแหละที่เราควรต้องรู้นะครับ อ่ะลองตัวอย่างข้อเมื่อกี้ใช่ไหมครับว่า wrist extension against resistance นะครับ ก็เป็นเป็น Cozen test เลยใช่ไหมครับ มีการปวดมากเนี่ยก็ lateral epicondylitis หรือ tennis elbow นะครับ อ่ะ ต่อมาครับ ลองอีกข้อหนึ่งนะ สี่สิบ ปีมี elbow pain มาสอง week right lateral epicondylar tenderness ทำ Cozen test positive ก็ชัดเลยว่าเป็น tennis elbow ตอบข้อ B นะ เห็นไหมครับ ก็มันก็ถามแค่ diagnosis เท่านั้นเองนะ ต่อมา สี่สิบห้า ปีนะผู้หญิง นี่มี shooting pain ที่ right elbow มา สี่ถึงห้า เดือน อ่ะจะปวดมากตอนที่สัมพันธ์กับการทำใช้งานเยอะอ่ะก็ตรงไปตรงมานะ โดยเฉพาะตอนที่อ่าใช้ข้อมือบ่อยๆนะ แล้วก็พักแล้วก็หาย สามารถที่จะ extend แล้วก็ flex ได้อย่างปกติดี ถามว่าอะไรเป็นสาเหตุนะถามวินิจฉัยเนาะ ในข้อนี้ก็มี epicondylitis แค่อันเดียวก็คือเป็น lateral epicondylitis เนาะ ก็ตอบข้อ A นะครับ โอเคนะครับ ต่อมาปวดข้อศอกขวาด้าน lateral epicondyle ถามว่าตรวจอะไรเพื่อ confirm ก็ต้องเป็นพวก Cozen test ใช่ไหมครับ Cozen test ก็ทำอะไร extension ของ wrist นะครับ against resistance นะครับ ก็ตอบข้อ D นะครับ เนี่ยครับ เห็นว่ามันออกไม่ได้ยากเลยเนาะ เวลาบอกคนไข้ปวดข้อศอกมานะ เราก็นึกอยู่หลักๆ สอง อันนะ Tennis elbow หรือ golfer elbow นะ Tennis elbow อีกชื่อหนึ่งก็คือ lateral epicondylitis golfer elbow อีกชื่อหนึ่งก็คือ medial epicondylitis ถามว่าการวินิจฉัยนะ ก็ใช้จากการตรวจร่างกายเอา ถ้าเป็น lateral epicondylitis ก็ให้ทำ wrist extension นะ against resistance นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น medial epicondylitis ก็ให้ทำ flexion against resistance นะครับ คนไข้ก็จะปวด การรักษาเหมือนกันนะ พักนะครับ ใช้ยาแก้ปวดนะ หรือใส่ brace อุปกรณ์ช่วยพยุงอะไรต่างๆนะครับ ก็ประมาณนี้ถ้าไม่ดีขึ้นอาจจะใช้ steroid injection นะ แต่ส่วนใหญ่โจทย์มักจะถามแค่วินิจฉัยการตรวจร่างกายเท่านั้นเองนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ เอ้าเอ้ายังมีอีกเอาโทษทีครับยังมีอีกนะอ่ะผู้ป่วยชายเนี่ยอาชีพช่างไม้ปวดข้อศอกขวามาตรวจได้ tender ที่ lateral epicondyle ถามว่าตรวจร่างกายแล้ว confirm เหมือนเดิมนะ ก็ตอบ resist wrist extension test นะครับ อันนี้ก็คือเห็นว่าอันนี้คือ อ่าหลายข้อเลยมันถามเหมือนเหมือนกันเลยนะ ก็ประมาณเนี้ยเนี่ยอันนี้ครบแล้วครับ ก็สังเกตว่าไม่ได้ยากเลยเนาะครับ ก็ถ้าเกิด อ่า ข้อเนี้ยถ้าออกข้อสอบมานะ ถ้าเกิดคนไข้มาด้วยปวดข้อศอกก็เก็บได้สบายๆเลยใช่ไหมครับ อืมโอเคครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เนาะแล้วก็ เอ่อเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ใน ติว NL สอง Day หกสิบห้า นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ